ค่ะ มื้อนี้ยายอีสานสิพาลงท่งลงท่าเด้มื้อนี้ สิไปซีดเบ็ดปลาเข็ง ซีดเบ็ดปลาเข็ง สิหาเหยื่อซะก่อน นี่ได้ไข่ผากมดแดงมาแล้วนี่ ไข่ผากมาแล้ว มดแดงมาแล้วก็สิเอายางหมากมี่ใส่ซะก่อน เพราะฉะนั้นมันจะติดเบ็ดปลาเข็ง ใส่ยางหมากมี่ซะก่อน ใส่ยางหมากมี่ให้มันเหนียวๆ มันจังสินั่น จังซีดเบ็ดปลาเข็งเด้อ ได้บ่ได้ได้สิเว้าให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ยายอีสานสิไป วานสิบ่รวยล่ะว่าคันได้ไป เฮ็ดยางหมากมี่ก่อน มันสิเหนียวๆ จักก่อน ไปซีดเบ็ดปลาเข็ง ยางหมากมี่หน่อย เหนียวดีขนาด ซีดเบ็ดปลาเข็งไปมื้อนั้นได้หลายเติบอยู่ แต่มื้อนี้ได้ไปตะเว็นคือสิได้หลายกว่ามื้อนั้นอยู่ดอกคือ ไปมื้อนั้นไปค่ำโพดว่า ปลาเข็งมันตัวใหญ่ๆ ฝนเซาแล้ว ปลาเข็งลงไปโฮมกันอยู่ห้วยพุ้นเดี๋ยวนี้ อยู่หลุมแล้วเดี๋ยวนี้ เอาไปซีดจักคราวก่อน หัวก็หาเหยื่อได้ หัวก็ได้แม่ไข่ผากมดแดงมานี่ บ่ได้ไข่ผากมดแดง บ่ได้ มื้อนั้นบ่ได้ไข่ผากมดแดง ได้เอากุ้งไป บ่ได้ปานใดวะ นี่เอาได้ไข่ผากมดแดงคือสิได้อยู่ดอกมื้อนี้ นี่ไข่ผากมดแดง นี่เหนียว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 จังซี่ล่ะ ติดซีดเบ็ดปลาเข็ง เดี๋ยวสิไปซีดลองเบิ่งเด้อ เอาไปซีดได้แล้วจังใดแล้วสิมารายงานให้แฟนๆ ยายอีสาน จักว่าปลาเข็งสิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใด <laughs> จ้า วันนี้ยายอีสานก็ฮอดนาแล้วเด้บาดนี้ พี่ฮอดทุ่งนาแล้ว ข้าวยายอีสานงามบ่ สิพาไปซีดเบ็ดเด้ ตั้งแต่ว่าหม่องซีดสิอยู่พุ้น อยู่หม่องห้วยพุ้นเด้ ทางเทิงมันบ่มีน้ำดอก เพราะว่ามันฝนเซาแล้ว เขาเจ้าเขาเลี้ยงแล้ว เป้งลงไปขอนทางล่าง ปลาก็ขอนอยู่ทางห้วยพุ้นละ มาบัดนี้ยายอีสานสิพาไปซีดเบ็ดมา นี่นายายอีสานข้าวงามบ่ ซีดเบ็ดก่อนบาดนี้ นี่หม่องซีดอยู่ทางพุ้น ย่างไกลเติบ
เออ เออ แล่นไปตอนแล้วยัง
จ้ะ เป็นไดข้าวยายอีสานงามบ่ ท่งกว้างบ่พี่ พามาเบิ่งท่งเบิ่งท่านี่ ข้าวงาม อันนี้ข้าวเจ้านี่ก็สิพอเกี่ยวแล้วข้าวเจ้า อันพุ้นข้าวเหนียว ข้าวกอ ข้าวกอ ข้าวใหญ่ ก็สิพอเกี่ยวแล้ว มานั่งมาเบิ่ง งามบ่ ถ้าว่าหม่องซีดเบ็ดอะพุ้น หม่องซีดเบ็ดหม่องปลาอยู่คาดน่ะ หม่องซีดเบ็ดนี่ ไม่รอห้วย สิน้ำห้วยไหลรวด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 อยู่นี่ ฮอดกลางทุ่งนาเลย อยากให้เบิ่งข้าวงามยายอีสานนี่ซื่อๆ ดอก ยายอีสานอยากให้เบิ่งข้าวยายอีสานนี่งามบ่นี่ นี่ แต่ที่บ่มีน้ำเป่งน้ำออกแล้ว เกี่ยวข้าวเกี่ยวมันถึงแห้งพอดีกันเด้ มันเป่งออก ออกลงไปก่อนจักหน่อยละ
ครับ ครับ
ลงไปเสียเบิดเลย
ยายอีสานมาฮอดหม่องซีดแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ฮอดสาปลาแล้ว หม่องสิซีดหนองปลา สิซีดเบ็ดปลาเข็ง ว่ามันสิเป็นจังใด อันมันได้จังใดได้สิถ่ายไปเบิ่งอีก <laughs> ว่าสิได้ปลาหลายขึ้นไปปลาน้อยปานใดเด้อ นี่ซีดเบ็ดปลาเข็ง นี่เบ็ดปลาเข็ง นี่ห้ำไปถ่ายสำหรับหว่าน นี่เหยื่ออันหนัก เหนียวมาแล้ว นี่ ก็คือบ่เหนียวดีปานใดวะติ เดี๋ยวสิซิดก็เด้อบัดนี้ ทำการซิดก็เด้อ สิได้ปลาจังได๋ได้สิ เดี๋ยวสิให้ถ่ายไปให้เบิ่งดอกโตปลา <laughs> ก็มิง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 อย่างเงี้ย
มันต่ำลงอีก
ได้อีกแล้วเด้นี่ ได้อีกแล้วนี่ปลานี่ ไอ้ตัวนี้แล้วก็สิเมียตลาดนี่ มันได้หลายพอได้กินแล้ว มาตะเวนแล้ว ได้หลายเติบ มันคือปนยากแต่ละตัวนี้ เออ ได้หลายเติบบ่
โชว์ผลงานดู
โชว์ผลงาน <laughs> โอ้ย ยายอีสานก็เมื่อยแล้ว ได้หลายเติบเลยละ ทำนี่พอแล้วแรงเลยล่ะนี่ นี่ก็ได้ มีน้ำออก มีน้ำออกก็น่ะ นั่น ได้หลายเติบแล้วนี่ ซ้ำสิกินแลง <laughs> หมดลืมมาสิทธิ์ไหม
เอาลาก่อน
กินย่างก่อนปลา ย่างปลาเผา
เอาละ
เอาคลิปนี้ไว้เท่านี้ละเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังยายอีสานสิมาเฮ็ดให้ใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ